ตอนที่พี่ตั้งเป้าพันล้านนี่กี่ปีครับ
อืม พี่คิดตั้งแต่วันแรกที่พี่ทำแบรนด์เลยนะเจ็ดแปดปีที่แล้วว่าพี่อยากรู้ว่าความรู้สึกของคนที่มันมีเป็นพันล้านแบบเจ้าสัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเรา
อืมขนลุกเอาแค่ล้านเดียวก่อนเอาแค่แบบล้านหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
ของคนทั่วไปอ่ะจะจับยังไงในโลกโลกออนไลน์ตอนนี้ครับ
พี่มองว่าไปหาแบรนด์ที่ดีอย่าไปจกตาเราอย่าเอาเหตุผลของเราอะไปเถียงกับลูกค้าเพราะคุณเถียงกับลูกค้าเมื่อไหร่อะคุณไม่ได้อะไรเลยให้ยืนอยู่ข้างลูกค้าเสมอไม่ว่าลูกค้าจะเข้าใจอะไรยังไง
อืม ครับ ฉะนั้นยอดขายตอนนี้เดือนละยี่สิบล้านเป็นยอด telesales เท่าไหร่ครับ
พี่ว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเวลาพี่จะมองสินค้าแต่ละตัวพี่มองไงครับว่าจะเอามาขายตัวเนี้ยว่าแบบมันน่าขายมันน่าทำ
มันต้องยังไม่มีคนทำสำหรับพี่นะแล้วก็ต้องแตกต่าง
อืม
อย่างเคสโทรศัพท์ที่เอามาขายพี่ก็ออกแบบเองนะซื้อมาปุ๊บแล้วก็ก็ทำใน Illustrator ทำใน Photoshop อะไรเงี้ยไม่มันไม่ได้ยากหรอกเหมือนเราก็ไปเอารูปที่แบบซื้อรูปมาที่เป็นลิขสิทธิ์อะนะแล้วก็เอามาวางเป็นแบบสติกเกอร์ติดโทรศัพท์อะไรเงี้ย
ครับ เน็ตอืม
อ่าคือซึ่งไม่มีใครขายเลยตอนนั้นน่ะเราแบบ
พี่ก็เลยทำ
ทำขายแล้วก็เออมีรายได้เข้ามาก็กลับมาขายดีมีเงินอีกลอง
อืม แต่ แต่ แต่เวลาทำอะไรที่แบบยังไม่มีคนมาขายโอกาสเจ็บตัวมันก็สูงนะ
มันก็สูง
สูงไหมสูงไหม
พี่ว่าโอกาสเจ็บตัวมันก็มีแต่โอกาสรวยเราก็มีมากกว่า
อ
เพืราะว่าตัวพี่เองอะพี่ไม่มองว่าอย่างคนอื่นทำอันนี้แล้วขายดีอะแล้วพี่จะไปทำตามพี่จะไม่ทำ
ม อืม
เพราะพี่มีความรู้สึกว่าถ้าพี่ทำอะเราพี่ต้องทำได้ดีกว่าเขาเรามีจุดขายอะไรที่มันเด่นกว่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอะไรที่แบบที่คิดแล้วทำเลยอะครับ
น่าจะเป็นถ้าเราไม่เสี่ยงมันก็ไม่รู้อะเสี่ยงในที่นี้อะพี่บอกได้เลยนะว่าเสี่ยงอะมันมีสองอย่างอะ
ครับ
มันมีเสี่ยงแบบไม่คิดเลยเลยไม่ลืมหูลืมตาเห็นชาวบ้านเขาขายดีอะไรกูไปขายด้วยกูลงทุนด้วยแบบไม่ศึกษา
อืม
แต่เสี่ยงอีกอีกอย่างหนึ่งอะเราดูว่าเราอะหมดเงินก้อนนี้ไปเราจะเสียใจไหมเราจะมีก๊อกสองก๊อกสามก๊อกสี่อะที่เราจะทำเพิ่มขึ้นอีกอะได้ไหมเพราะว่าถ้าเราไม่เสี่ยงเราไม่ใช้กระสุนจริงในการยิงออกไปอะเราจะไม่รู้เลยว่ามันจะดีหรือไม่ดีเพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องเสี่ยงเพื่อที่จะให้เรารู้เราวางกลยุทธ์ไว้ก็จริงอะ
อืม อืม ครับ
สมมุติวันนี้เราวางกลยุทธ์ไว้อะ สามเดือนหนึ่งปีสองปีห้าปีแต่ในระหว่างเนี้ยเราอาจจะฉลาดขึ้นฉลาดขึ้นแล้วกลยุทธ์มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าเราอะฉลาดขึ้นจากการที่เราลองผิดลองถูก
อืม อืม
อืมไม่ลองก็ไม่รู้พี่พูดเลยแต่ต้องลองแบบมีสตินะไม่ใช่ลองแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้เออกูลงทุนแบบเห็นใครว่าดีอะไรไปเรื่อยเลยทีนี้
อืม ก็คือ อย่าโลภ
อย่าโลภอย่าโลภจนหน้ามืดพี่บอกเลยหมดตัวหมดตัวได้
อืมเครียดอีก หมด พี่ทำตัวเซรั่มเนาะคู่แข่งเยอะมากเลยใครคิดอะไรไม่ออกก็ทำเซรั่มอ่ะคือลูกศิษย์ผมมาเยอะมากมาทำเซรั่มอ่ะแล้วก็แบบคือไม่ติดอ่ะคู่แข่งมันเยอะพี่อยู่ยังไงครับ
เราต้องมีอะไรที่เราไม่เหมือนชาวบ้าน
จากสิบไปร้อยนี่ก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะมีร้อยล้านได้ถ้าไปอยู่กับแบรนด์ที่ดีแบรนด์ที่เขาแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆ
อ่า ครับเอาแค่ล้านเดียวก่อนเอาแค่แบบล้านหนึ่งเนี่ย
อืมอืม
ของคนทั่วไปอ่ะจะจับยังไงในโลกโลกออนไลน์ตอนนี้ครับ
พี่มองว่าไปหาแบรนด์ที่ดีอย่าไปจกตาเราก็ต้องขายความจริงแบบอย่าไปดูว่ามันแบบฟุ้งเฟ้อเกินไปอะไรที่มันดูเกินจริงมันจะไม่จริงขายของออนไลน์มันรวยได้แต่มันเหนื่อยนะมันมีหลายช่องทางคุณจะ
อืม รถ
TikTok คุณจะ Facebook คุณจะ Google คุณจะอะไรอะแต่คุณต้องไปศึกษาไม่ใช่ว่าอยู่ๆดีดนิ้วขึ้นมาแล้วมันจะได้ล้านหนึ่งอะ
บุ๊ก อืม อืม อืม
เราไปรู้ได้ยังไงว่าเขาอะได้มาง่ายๆ
แชร์ให้นิดนึงว่าเกณฑ์ในการคัดเลือกว่าแบบแบรนด์ตัวเนี้ยดีสำหรับคนที่จะมาลองทำออนไลน์เงี้ยควรจะดูอะไรบ้าง
พี่มองว่าอย่างน้อยเจ้าของแบรนด์เขามีความจริงใจสำคัญมากพี่ว่าความจริงใจความเชื่อใจอะสำคัญสินค้าเขามีคุณภาพไหมสมมุติราคาที่มันถูกเกินไปอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องมีความเอะใจนิดพอสินค้าไม่ได้คุณภาพเอางี้ดีกว่ามันขายยาวไม่ได้เราขายคุณค่าให้กับลูกค้าไหมเพราะว่าการขายคุณค่าของลูกค้าเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจของเราอ่ะมันมีการซื้อซ้ำมีลูกค้าที่เขาเชื่อใจเราไม่ใช่ขายแล้วทิ้งแบบเฮ้ยกูต้องทำให้ลูกค้าจำกูไม่ได้กูขายแล้วกูหนีกูทิ้งอะไรอย่างเงี้ยพี่มองว่ามันไม่ยั่งยืนแล้วมันก็สงสารผู้บริโภคด้วย
อืม ครับ อืม ก็คือหนึ่งหนึ่งคือเจ้าของแบรนด์คือถ้าถ้าใครจะเริ่มต้นเนี่ยคุณต้องรู้จักเจ้าของแบรนด์ก่อน
ค่ะ
ระหว่างเจ้าเจ้าของแบรนด์กับตัวแทนควรจะเริ่มยังไงก่อน
ก็แนะนำให้ไปเป็นตัวแทนก่อนไปดูว่าเขาขายยังไงไปดูอะไรพี่อ่ะก่อนที่พี่จะทำแบรนด์เองพี่ก็ไปเป็นตัวแทนมาก่อนพี่ก็ได้เทคนิคอ๋อเขาทำกันแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม ถ้าทำแบรนด์ห้าแสนพอไหม
โอ้ยจะไปพออะไรสมัยนี้เราอย่าไปคิดว่าเราทำสินค้าสองแสนสามแสนตอนนี้สองแสนสามแสนเนี่ยคุณสามารถทำสินค้าได้คุณเดินเข้าไปในโรงงานทำได้
ครับ
แต่สินค้าของคุณเดี๋ยวนี้ถ้าคุณจะขายได้คุณต้องมีงานวิจัยมีสารสกัดมีการรับรองมีการให้คำปรึกษาจุดแข็งของเราอ่ะมีมากเพียงพอไหมถ้าไม่มากพอพี่ไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าถึงทำแล้วมันขายได้อะแล้ว
อืม
มันก็แบบต้องทำสินค้าใหม่ตลอดเวลาต้องคิดทำสินค้าใหม่ตลอดเวลาจะเปรียบเทียบว่าสินค้าเนี่ยมันก็เหมือนยาพาราแค่เราแก้อาการแค่นั้นแต่ว่าจริงๆอะเราไม่ได้ขายสินค้าบริษัทที่ไม่ได้ขายเน้นขายสินค้าแต่เราขายองค์กร
อืม อืม
ขายคำว่า
อืม
Evolution Skin เพราะว่า
อืม
Evolution Skin อะคือแบรนด์ของเราพอสินค้ามันเริ่ม drop ปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ต้องคิดทำตัวใหม่ขึ้นมามันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันจะยืนอยู่ยาวๆได้อะมันคือองค์กรฉะนั้นเราต้องคิดว่า
อืม อืม
vision ของเราเราต้องมองเผื่อไว้อีกสองปีสามปีข้างหน้าแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะ
ก็คือแนะนำถ้าแบบไม่มีประสบการณ์เลยสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องลงทุนถึงห้าแสน
ไปเป็นตัวแทนเลือกแบรนด์ที่เขามีความจริงใจแบรนด์ที่น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็ได้ไปเรียนรู้ข้างในของเขาว่าเออเขาทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ซึ่งการลงทุนก็หลักหมื่น
ก็แล้วแต่บางแบรนด์ก็หลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็ได้เนาะแค่นี้มันไม่ต้องลงทุนเยอะแล้วที่สำคัญคือได้ประสบการณ์
ได้ค่ะ ใช่อย่างน้อยเราต้องมีวัคซีน
อ่า
มีภูมิคุ้มกันก่อน
แล้วค่อยความฝันค่อยๆทีละ
ค่อย
step
ใช่อย่างของพี่เนี่ยบางคนมาบอกนุ้ยหนูขายปีสองปีหนูยังไม่เห็นรวยเท่าพี่นุ้ยเลยลูกแม่ทำมาสิบกว่าปีแล้วลูกถ้าแม่ไม่รวยเนี่ยสิแปลกเออไม่รวยต้องมีอะไรผิดปกติบางอย่างแล้ว
อืม <laughs> หลายคนคิดว่าพี่โชคดีอย่างงี้ว่าแบบเฮ้ยไปจับกับยันฮีได้นู่น
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของ
แบบ
การเตรียมพร้อมดีกว่า
ครับ
การเตรียมพร้อมที่จะรอรับโอกาสว่าเราไม่รู้ว่าประตูบานไหนมันจะพาเราไปเปิดสู่โอกาสใหม่ๆ
อืม อืม
ตอนที่เราทำร้านกาแฟเราก็เชื่อว่าเราเช็ดโต๊ะได้สะอาดเราก็ไม่ได้แบบมีหน้าที่แค่แบบไปเก็บโต๊ะอย่างเดียวในแต่ละหน้าที่ในแต่ละบทบาทที่พี่ทำอ่ะพี่ก็จะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็โชคดีว่าผู้ใหญ่เขาก็เห็นเห็นว่าเออเรามีความสามารถก็น่าจะพาแบรนด์ไปให้คนได้รู้จักได้มากขึ้นนะคะพยาบาลเนี่ยอยากจะนำสินค้าเนี่ยออกมาให้แบบเหมือนคนเนี่ยได้เข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้รับคำปรึกษาแบบแพทย์ได้แบบง่ายขึ้นอะไรเงี้ยโดยทีมแบบผู้เชี่ยวชาญที่เป็นอาจารย์หมอมา training ให้เราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เอา
อืม
ทำ
เพราะว่าพี่เตรียมตัวก่อน
เตรียมตัวก่อนแต่ไม่ได้รู้นะว่า
ไม่ได้รู้
อยู่ๆจะได้มาทำงานกับโรงพยาบาลนะคะไม่ไม่ได้รู้มาก่อนนะอ่าแต่เราเตรียมตัวให้พร้อมในทุกสถานการณ์เราก็ทำให้มันดีที่สุด
อืม ตอนนี้เข้ายันฮีมากี่ปีแล้วครับ
สองปีกว่า
สองปีกว่ายอดขายนี่พัน
สองปีกว่ายอดขายก็เป็นพันล้าน
เป็นพันล้าน
เป็นพันเหมือนกัน
ถ้าจากสิบไปร้อยก็คือเป็นเจ้าของแบรนด์จากร้อยจะไปพันก็ต้องมีอะไรนะครับ
พี่ว่าต้องมีจุดแข็งที่คนอื่นไม่มีอาจารย์เชียงคิดว่ามีโรงพยาบาลอะไรทำสินค้าไหมล่ะตอนนี้
ไม่มีเลย
เออแล้วขายออนไลน์แบบให้แม่ค้าขาย
ใช่
จริงๆทางโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยเขามีสินค้ามานานแล้วเป็นยี่สิบปีแล้วเขาขนาดยาพารายายาอะไรในโรงพยาบาลทุกอย่างเวชภัณฑ์ทุกอย่างผลิตจากโรงงานยาที่เป็นของโรงพยาบาลยันฮีเองแต่ว่าสินค้ามันไม่ได้ออกไปสู่ออนไลน์แบบครบทุกแพลตฟอร์มขนาดนี้ที่มันแบบเปิดกว้างขนาดนี้ด้วยความเป็นแม่ค้าของบ้านเราอ่ะของพี่แล้วก็แบบทีม
จริงเหรอ <laughs> อื ม อืม
partner บอกแล้วก็มาเจอกับสินค้าที่มันดีแล้วก็มาได้คำปรึกษาแบบคุณหมออีก
อืม
แบบ พี่ว่ามันเป็นสมการแห่งความสำเร็จเออเราก็ต้องถอดสูตรนี้ออกมาว่ามัน มันมาได้ยังไงแล้วก็ มองเรื่องความยั่งยืนเป็นหลัก
คือแบบเอ๊ะ อยากจะจับแบรนด์อย่างเงี้ยเราแต่เราไม่มีสิทธิ์เลยอะไรเงี้ยพี่จะบอกเขายังไงดีครับ
มันเป็นเรื่องของโอกาสบางทีเราไปบอกว่าเฮ้ยมึงไม่รวยเพราะมึงไม่พยายามมึงไม่นู่นมึงไม่นี่มึงไม่นั่นจริงจริงพี่บอกไม่เกี่ยวบางครั้งคนบางคนเขาไม่ได้มีโอกาส
อืม
เขาอดทนเขาพยายามเหมือนกันเขาก็พยายามสุดๆเหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้มีโอกาส connection เป็นสิ่งสำคัญพี่พูดเลยในอยู่จุดจุดหนึ่งอ่ะคุณไม่ต้องเก่งมากก็ได้แต่ว่าคุณต้องมี
อืม
connection ต้องรู้จักคนต้องเข้าหาคนอย่างบางคนอ่ะสมมุติเราไปหาอาจารย์คนนี้ก็เรารู้อาจารย์คนนี้แม่งแบบคิวแม่งแน่นมากเลยแบบเขาไม่น่ารับงานเราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบอะไรเขาชอบกินไวน์โอเคเราไปหาไวน์มาให้เขา เมียเขาชอบอะไรเมียเขาชอบอันนี้อันนี้อันนี้
อืม
เดี๋ยวมึงทำดีกับเมียเขาเดี๋ยวเขาก็มาเองมันต้องรู้จักการเข้าหาผู้ใหญ่แล้วการแบบอ่อนน้อมถ่อมตนอันนี้สำคัญ
อืม
connection ที่พูดเลยสำคัญมาก
เรื่องคบคนเป็นไงนะครับเห็นโดนมาเยอะ <laughs>
อ๋อ ทำธุรกิจมันโดนมาเยอะอยู่แล้วแหละมันไม่มีอะไรแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคือถ้าไปดูนี่มีปักหลังนี่เต็มเต็มหลังเลยนะแต่เราอย่าไปซีเรียสเพราะว่าอะไรทำเราทำดีร้อยคนอ่ะเขาจะทำดีกับเราอ่ะร้อยคนมันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันต้องมีแบบเขาที่ไม่ได้เขาทำดีกับเราด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็ไม่รู้แหละ
เออ ครับ อืม อืม
แต่เราอ่ะได้เรียนรู้จากประสบการณ์อันนั้น เราอยากเราก็อย่าโลกสวยจนเกินไปนะอย่านั่งขี่ม้าโพนี่แล้วก็แบบกินน้ำเต้าหู้อุ่นๆมากเกินไปนะ
อืม
โลกมันเป็นสีเทาต้องยอมรับว่าคนเรามันคิดอะไรไม่เหมือนกันในสถานการณ์เดียวกันเนี้ยถ้าเป็นเราอ่ะฉันไม่ทำแบบที่เขาทำหรอกแต่เราไม่รู้ว่าเขาอะอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเขาถึงทำแบบนั้นอย่าไปหาคำตอบให้ยอมรับไปเลยว่าโลกเนี้ยมันมีปัญหามันมี เรื่องราวอะไรก็ตามอ่ะที่มันไม่มีคำตอบ
อืม
เพราะยิ่งหาเราจะยิ่งไม่เจอจะยิ่งเสียเวลาให้ทิ้งมันไปเลย
เก่งอย่างเดียวไม่พอ
พี่ว่าทักษะที่ผู้นำเนาะหรือว่าเจ้าของแบรนด์หรือว่าคนที่เป็น ซี อี โอ หรือว่าอะไรก็ตามนะคะที่จะต้องมีต้องมีทักษะในการมีความรู้สึกต่อการเปลี่ยนแปลงได้เร็วเราต้องรู้นะว่าตลาดมันเป็นยังไงเรารู้ว่าชาวบ้านในช่องเขาทำอะไรอยู่เรามาดูว่าเอ๊ะเรามีอะไรที่เราจะทำได้แตกต่างทำได้ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้ความคิดแล้วก็ตกผลึกอยู่กับตัวเองอะสำคัญมากแต่ว่าถ้าคุณมาถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บคุณมีพนักงานมีองค์กรแล้วอะคุณต้องเอาเวลาส่วนหนึ่งไปวางแผนเพราะว่าสมองอะคนเราอะมันมีจำกัดเราจะใช้พลังงานไปแบบ เพื่อการวางแผนถ้าเราใช้พลังงานหมดไปกับการที่เราไปทำอะไรเป็นรูทีนไปทำอะไรเป็นแบบแนวลึกโอ้ยเดี๋ยวปัญหาเรื่องคนเดี๋ยวคนเข้าคนออกนู่นนี่นั่นไม้สองไม่แข็งแรงแบบหัวหน้างานไม่แข็งแรงเราจะปวดประสาทอยู่ตลอดเวลาจะจะเป็นโรคประสาทก่อนรวย
อืม เนี่ยมันจะมีแม่ค้าออนไลน์กับธุรกิจออนไลน์มันแตกต่างกันยังไงครับ
แม่ค้าก็แค่ขายของหาของมาขายเหมือนพี่เมื่อก่อนแล้วก็แต่ถ้าธุรกิจอะคือการวางคน
อืม อืม
การใช้คนการสร้างหัวหน้างานการอยากให้หัวหน้างานอยู่กับเรานานๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีวิธีไกด์เขายังไงเราจะสนับสนุนความฝันเขายังไง
อืม
ให้เขาอะเห็นว่าเป้าหมายของเราอะมันเป็นยังไง vision ของเราอะเราต้องเชื่อก่อนนะคนที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยคือเราสามารถคาดคะเนเหตุการณ์ล่วงหน้าได้คนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นเจ้าขององค์กรคนที่เป็นนักธุรกิจคุณจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่รู้สึกถึงเหตุการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะแล้วอาจจะมีแผนสองแผนสามป้องกันไว้ก่อนค้นหาตัวเองค่ะว่า
อืม
vision ของเราเป้าหมายของเราอะคืออะไร
อืม
เพราะถ้าเป้าหมายเราไม่ชัดเราสร้างภาพในหัวไม่ชัดปุ๊บอะภาพมันก็ไม่จริงไงออกมาไม่จริงถูกปะพอเราเห็นชัดปุ๊บเราก็ต้องไดรฟ์คนนะให้เขาเห็นภาพเดียวกับเรา
อืม ฉะนั้นทีมงานก็สำคัญมาก
อันดับหนึ่งที่พูดเลยเพราะคนเป็นคนไดรฟ์ทุกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของอะผู้นำอะ mindset อะต้องรวย คือที่พี่บอกว่าหลายๆคนแม่ง mindset ไม่รวยเพราะว่าจะต้องทำปัญหาทุกอย่างอะแก้ปัญหาทุกอย่างที่มันเข้ามาในแต่ละวันห้าบาทสิบบาทกูก็แก้เพราะฉะนั้นอะจะเอาเวลาไปใช้กับตรงนี้เยอะทำให้ปัญหาที่มันสำคัญจริงๆอะที่มันเข้ามาเราไม่มีเวลาไปแก้ไขมันจริงๆเพราะปัญหาบางอย่างมันไม่สามารถแก้ได้ภายในหนึ่งวันหรือสามวันมันต้องวางแผนพี่จะบอกว่าวิธีคิดพี่คิดแบบนี้เลยให้รีดทุกอย่างออกมาบนกระดาษพี่จะไปไหนพี่จะมีสมุดจดตลอด
อืม อืม ครับ
เอาไว้พี่เรียกว่าสมุดจดมุกก็คือเราคิดอะไรได้เราจะจดไว้ก่อนเราคิดอะไรได้เราจดไว้ก่อนถ้าเราคิดอะไรไม่ออกนะขับรถออกไปนอกบ้าน
อืม
เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เรามีสมาธิแล้วเราก็จะขับรถหลงทางนั่นแหละแต่ว่า
<laughs> ไม่อะไร
แต่ว่าเราจะได้ไอเดียไอเดียบางอย่างออกมาเออเพราะฉะนั้นน่ะเจ้าของธุรกิจอ่ะที่พูดเลยว่าสิ่งที่ยากที่สุดอ่ะคือการบริหารคน
ครับถ้าปวดหัวเรื่องเรื่องคนนี้แสดงว่า
ยินดีด้วยคุณกำลังเป็นนักธุรกิจ เพราะคุณจะไม่ทำอะไรด้วยตัวเองละ
<laughs> อ่า
ต้องเริ่มกระจายงานละอ่าก็ให้แบ่งปัญหาออกมาเป็นสาม
อืม
part เลยข้อที่หนึ่งก้อนที่หนึ่งนะเขียนออกมาเลยว่าปัญหาเรามีอะไรบ้างอ่าไล่มาก่อนรีดออกมาก่อนนั่งคิด
อืม ครับ อืมอยากเขียนเลย
อ่านั่งคิดไว้ก่อนเขียนเลย
อืม
ก้อนที่หนึ่งเราต้องทำเองจริงๆใช่ไหมอ่าอย่างงานของพี่อ่ะต้องคุยกับผู้บริหารต้องประชุมทีมการตลาด
อืม อืม
ต้องอ่าดีไซน์ผลิตภัณฑ์ใหม่อันนี้งานที่พี่ไม่สามารถที่จะมอบให้ใครทำได้
ครับ อืม
แต่ยิง ad เราให้คนทำได้
ครับ
อ่าเราไปคุมการตอบคุม telesales อะไรเงี้ยให้คนทำได้คือหลายๆงานนะเราให้คนอื่นไปทำได้แล้วก็ อีกก้อนที่สามก็คือ ปัญหาที่แก้ไม่ได้ให้ทิ้งมันไปเลยอย่าเอาเวลาไปแก้มันมุมมองเขาอะบางทีอะเขาไม่ได้เหมือนอย่างเราเราเป็นนักนักธุรกิจทำธุรกิจเราเหมือนนักมวยที่เมาหมัดอยู่บนสังเวียนอะ
อืม ครับ
อ่ะเราจะไม่ไม่เหมือนโค้ชไม่เหมือนคนที่อยู่ข้างเวทีเฮ้ยมึงแบบต่อยอย่างนี้ดิมึงทำอย่างนี้ดิอะไรอย่างเงี้ยมึงมองออกหมดอะแต่ให้มึงมาต่อยเองมึงก็ต่อยไม่ได้เหมือนกันอะอ่า
อืม <laughs>
แต่พอเราอยู่ณตรงนี้ปุ๊บอะเราจะงงแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนอ่าแต่คนอื่นเขาอาจจะมองเห็นเราอะได้ชัดเจนกว่าอะไรเงี้ยอืมข้อสามนะคะหนึ่งเมื่อกี้ทวนก่อนอะไรที่เราต้องทำเองสองก็คือมอบหมายให้คนอื่นทำได้สามก็คือว่าไม่มีประโยชน์ทิ้งมันไปเลย
อืม ครับ อืม อืมอย่าไปสนใจ
ไม่ต้องไปสนใจเลย
อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา
ใช่ การที่ลูกค้ามีปัญหาเนี่ย พี่จะคิดตลอดว่าที่ไหนมีปัญหาที่นั่นมีเงิน ถ้าสมมุติว่าเราทำอะไรที่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยโอ้โหแบบร้านนี้ดีดูแลฉันดีนู่นนี่นั่นมาตรฐานแบบปกติ แต่ถ้าเขามีปัญหาขึ้นมาแล้วเราแก้ให้เขาได้แบบดีมากอ่ะเขาจะประทับใจเรามากขึ้นกว่าเดิม
อืมถ้าสมมติผมซื้อซื้อเซรั่มของพี่ไป process ที่พี่วางให้กับลูกทีมอ่ะพี่ให้ลูกทีมทำอะไรบ้างครับ
ก็จะสอบถามปัญหาผิวหน้าของลูกค้าก่อน
อืมไม่ได้ขายก่อนราคาเท่าไหร่อันนี้ถามบ่อยมากสนใจราคาเท่าไหร่ครับ
อ่า อ่าอาจจะยังไม่ตอบอะไรเงี้ย
อ่า แล้วไงต่อครับ
จะจะต้องถามลูกค้าก่อนว่าคุณลูกค้ามีปัญหาผิวแห้งผิวมันหรืออายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรเราก็จะบอกว่าเซรั่มตัวนี้มันตอบโจทย์ปัญหาของเขาที่เขามีเลยนะเราจะไม่ชี้สรรพคุณอื่นเลยเอาให้เจาะแบบที่เขาเป็นเลยเขาก็รู้สึกว่าสินค้าชิ้นนี้สร้างมาเพื่อเขาเหมือนเราขายกะเพราอะแต่เราทำกะเพราได้แบบอร่อยมากกับขายอาหารตามสั่งอะคิดว่าอันไหนมันมันจะเหนื่อยน้อยกว่า
อืม อืม กะเพรา
เออเราไม่ต้องสต็อกวัตถุดิบอะไรเยอะแยะถูกไหมทำอะไรแบบอย่างเดียวให้มันอร่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยให้คนเขาจำได้ว่าเออทำอันนี้อย่างเดียวแล้วมันดีไปเลยเงี้ย
อืม อืม อืม
หลังจากแอดมินปิดการขายเนาะเราก็จะส่งข้อมูลตรงนี้ไปให้ telesales เพื่อให้ telesales อะโทรไป confirm order
อืม
confirm order เนี่ยคุณพี่ชื่อที่อยู่นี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 ่ใช่ไหมคะถ้าคุณพี่ได้รับสินค้าคุณพี่ช่วยโทรกลับมาให้น้องหน่อยนะคะ
โอ้
เมมเบอร์น้องไว้เลยว่าน้องชื่อนี้ชื่อนี้อ่าเพื่อที่ว่าลูกค้าจะไม่ปฏิเสธการรับสินค้า อันนี้เราป้องกันไม่ให้ลูกค้าปฏิเสธการรับของ
อืม พอมีออเดอร์ทุกออเดอร์
ทุกออเดอร์เลยจะต้องโทร confirm
ต้องโทร confirm แอดมินพี่ก็จะไม่ใช่แอดมิน
ใช่ใช่จะเน้นเป็นการอ่าปรึกษา
อืมเป็นที่ปรึกษา
ปรึกษาใช่ขายแบบที่ปรึกษา
คนละเรื่องเลยนะแอดมินกับที่ปรึกษา
ก็
แอด
ต้องใช้ทักษะค่ะเราที่เป็นหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการเนี่ยเราก็ต้องคอยที่จะให้ความรู้กับเขาแต่ไม่ใช่หมายความว่าเราไปทำเองนะ
ครับ
อันนี้เราต้องมีมือไม้สองของเรานะ key man ของเราที่เขาแบบฉลาดอะระดับมันสมองที่เขาจะต้องไปหาหานู่นหานี่มาดูเองหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่ก็ให้ความสำคัญอะกับเรื่องคนมากๆเอาคนไปเรียนเอาคนมา
อืม
training ตลอดเวลา
อืม
เรื่อง telesales จริงๆอะพี่ทำมาประมาณเกือบสามปีแล้วนะเออในตอนนั้นน่ะน้องน้องๆหรือว่าใครหลายคนนะก็อาจจะไม่ไม่ได้แบบเหมือนคิดว่าเรื่อง telesales เป็นสิ่งที่ต้องทำแต่ว่าเรามองว่าสินค้าเราขายซ้ำได้นี่อ่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเราต้องมีทีม telesales ที่มันแข็งแกร่งเพราะว่าการ
อืม
reorder ของลูกค้าตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเราอะใช้วิธีขุดบ่อเลี้ยงปลาเอง
ครับ
ค่ะถ้าเราทำ ad เนี่ยจะเหมือนเราอะออกไปแบบนั่งเรือแล้วก็ทำเบ็ดแล้วก็ถักอวนเนาะแล้วก็เราก็แบบเหมือน
จบ
ไปหย่อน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 หาลูกค้าไว้ใหม่ตลอดเวลาแต่ถ้าคุณขุดบ่อปลาสิแล้วคุณก็เติมปลาน้อยๆเข้ามาสิคุณจะมีกินตลอดไป
อืม อืม ฉะนั้นยอดขายตอนนี้เดือนละยี่สิบล้านเป็นยอด telesales เท่าไหร่ครับ
พี่ว่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เราวางไว้แล้วไงอาจารย์เราวางไว้แล้วตั้งแต่
<laughs> หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ตั้งแต่สินค้าตัวแรกไงเรามีโบรชัวร์ที่จะส่งไปให้ในกล่องของลูกค้า สินค้าทุกตัวต้อง cross ใช้ด้วยกันได้หมด พอเหมือนลูกค้าเขาเปิดใจกับเราปุ๊บอะการขายออเดอร์แบบสอง
อืม
สาม สี่ ห้ามันจะง่ายละแต่ครั้งแรกอะคือครั้งที่ยากที่สุดทำให้เขาเปิดใจให้ได้ถึงคุณไปคุยให้ตายแค่ไหนอะแบบแต่ครั้งแรกเขาไม่เปิดใจอะคุณทำไงมันก็ขายไม่ได้พูดเลยมันยากไปโน้มน้าวเขาที่หลังอะแต่ถ้ามาตั้งแต่ทีแรกปุ๊บอะแล้วเราเขาเปิดใจกับเราอะไม่ว่าเขาจะต่อต้านหรือแบบอะไรก็ช่างหรือว่าเหตุผลของเราอะ
อืม
เราอย่าเอาเหตุผลของเราอะไปเถียงกับลูกค้าเพราะคุณเถียงกับลูกค้าเมื่อไหร่อะคุณไม่ได้อะไรเลย ให้ยืนอยู่ข้างลูกค้าเสมอไม่ว่าลูกค้าจะเข้าใจอะไรยังไงเราเสริมไปเลยว่าอ๋อคุณพี่ใช่ค่ะสินค้ามันราคาสูงนะคะแต่มันคุ้มค่านะคะพี่ถ้าเทียบกับทำให้เขาเห็นภาพสร้างภาพในหัวขึ้นมาค่ะ
ครับ อืมก็เลยทำให้ยอดขายนี่หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แบบไม่ต้องเสียค่า ad
ใช่ใช่เสียค่า ad ตอนนี้ก็ตายดิจานเชียงค่า ad เดือนหนึ่งเป็นหลายล้าน <laughs> เราทำแบบนั้นแล้วมันได้แต่ต้องยอมรับว่ามันพังอยู่แล้วค่ะให้ยอมรับไปเลยค่ะแล้วเราก็มีแผนสองแก้
อืม
เคยมีเลขาครั้งหนึ่งว่าแบบบอกเวลาขึ้นเครื่องพี่ผิด ผิดไปเกือบสองชั่วโมงทำให้พี่ต้องไปขึ้นไฟเครื่องหนึ่งพี่ขำแล้วพี่ก็เดินไปร้านนวดเลยเพราะพี่รู้ว่าเขาแบบบอกเวลาผิดพอไปถึงปุ๊บเครื่องกำลังขึ้นเลยเพราะมันต้องผิดพลาดอยู่แล้ว
อืม
เรายอมรับความเสี่ยงตรงนี้ได้ไหมเราทำเองเรายังพลาดเลยจานเชียงเพราะฉะนั้นน้องจะไม่พลาดได้ไงประสบการณ์น้องน้อยกว่าเราแต่ถ้าเราไม่ให้เขาคิดเองเราก็ต้องคอยคิดให้เขาอยู่แบบนี้เขาจะต้องตอบลูกค้าผิดเขาจะต้องโทรหาลูกค้าไม่ถูกเขาจะต้องทำนู่นทำนี่ผิด
อืม ใช่ อืม
แต่เขาก็ต้องแก้ด้วยตัวเองอย่างเวลาประชุมกันอย่างเงี้ยเข้ามาปุ๊บน้องเข้ามาปุ๊บน้องก็แบบอย่างนี้อย่างนี้พี่นุ้ยแล้วมึงแก้ไงอ่ะหนูจะทำอย่างนี้มึงก็ทำดิ
อืม
<laughs> แต่ถ้ามันไม่ออกมาโอเคอย่างเงี้ย เรามีแผนสองในใจละว่าเราจะ support น้องยังไง
อืม
ตรงเนี้ยมันก็เป็นการให้อิสระน้องในการทำงานด้วยเขารู้สึกว่าเขามีตัวตนเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่แค่มาทำงานให้เรารวยอ่ะ
อืม อืมไม่ใช่แค่รอคำสั่ง
เออ ใช่ไม่ไม่ใช่โดนเราบงการอ่ะแต่เขาคิดเองเขาเป็นส่วนหนึ่งของออฟฟิศนี้เขาเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมขององค์กรนี้ถ้าสนิทสนิทกันก็จะบอกว่ามึงต้องทำตัวให้เป็นง่อยให้ได้มากที่สุดเจ้าของกิจการมึงต้องทำแบบมึงไม่รู้อะไรเลยถึงมึงรู้มึงต้องเก็บไว้เงียบๆมึงอย่าไปฉลาดกว่าเพราะว่าเขาอยู่หน้างานเราจะอดฟังอะไรดีๆ
อืม ต้องหลับตาข้างหนึ่ง
มอบหมายให้เขาพบอ่ะ เราก็ต้องปล่อยให้เขาทำ
อืม
แม้มันจะผิดพลาดอ่ะเราถือว่ามันเป็นความเสี่ยงที่เรายอมรับได้เราทำเองเราก็ผิด
แต่ก็ต้องมีแผนสองรองรับ
ใช่แต่เรามีความคิดสองรองรับอยู่แล้วตึกอ่ะเราจะไม่ได้เห็นว่ามันสร้างเสร็จแล้วก็สวยหรูในวันเดียวถูกไหมคะมันต้องมีการวางรากฐานไว้เผื่ออนาคตข้างหน้าอย่างบางอย่างที่เราลงเงินเราลงเงินไปอ่ะเราไม่ได้เห็น
อืม
feedback ที่มันกลับมาอ๋อสมมุติทำแคมป์แบบเพิ่มความสามัคคีกันอย่างเงี้ยอย่างบางแผนกอ่ะน้องกราฟิกอ่ะไม่เคยคุยกับน้องแพ็คของเลยอะไรอย่างเงี้ยคือองค์กรนะมันต้องสื่อสารกันทั้งองค์กรเราต้องลงทุนกับตรงนี้แล้วก็ลงทุนกับสวัสดิการของน้องด้วยว่า
อืม อืม
บางทีน้องที่มาทำงานกับเราพนักงานเราเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าอยากจะรวยเป็นร้อยล้านอยากจะขับรถยุโรปอยากจะเป็นบ้านหลังใหญ่แต่เขาคิดว่าฉันจะมีเงินผ่อนรถฉันจะมีเงินให้แม่ฉันจะมีเงินให้ลูกในแต่ละเดือนยังไงถ้าเขาอยู่กับเราแล้วเขามั่นคงเขาก็อยากอยู่กับเรา
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าโอ้โหฉันต้องรวยเป็นร้อยล้านพันล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ขอให้ฉันได้ทำงานที่นี่แล้วมันมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเจ้าของกิจการนะต้อง challenge ให้ตลอดเวลาต้องสร้างความท้าทายกับน้องเพื่อไม่ให้งานน้องมันน่าเบื่อ
อืม อืม
เพราะการทำออฟฟิศหรือการทำในแต่ละวันนะมันจะไม่เหมือนการออกกองมาเจอคนเจอนู่นเจอนี่เจอความตื่นเต้นเจอแบบออกไปนู่นไปนี่แบบเราอะแต่น้องต้องอยู่ในอาชีพที่ทำเป็น routine เราก็จะต้องมีความท้าทายหรือสร้างกิจกรรมอะไรให้น้องแบบมีความกดดันมีความเครียดนิดนึงแต่ถ้าพอมันมีปัญหาพออ่าโอเคธุรกิจเรากำลังโตอยู่
อืม
ตอนนี้ก็กำลังโตอยู่นะการมีปัญหาไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีมัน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 เป็นของคู่กันให้เรามองแบบนี้เลยกับคนกำลังรวยปัญหา
คนกำลังรวย <laughs>
ปัญหามันมันมันจะเยอะนิดนึง
อืม ตอนที่พี่ตั้งเป้าพันล้านนี่กี่ปีครับที่พี่คิดจะตั้งพันล้านเนี่ย
อืม พี่คิดตั้งแต่วันแรกที่พี่ทำแบรนด์เลยนะเจ็ดแปดปีที่แล้วว่าเออพี่อยากรู้ว่าความรู้สึกของคนที่มันมีเป็นพันล้านแบบแบบเจ้าเจ้าสัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเขาจะเป็นยังไงอะไรประมาณอย่างเงี้ยเราเราเราอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะร้อยกับพันเนี่ยไม่ได้ต่างกันเยอะอ่าความรู้สึกอะมันไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกแต่มันต่างในเรื่องของคุณค่าที่เราให้กับคนมากกว่าเราให้คุณค่ากับคนเยอะเราก็เลยได้ได้รายได้ที่มันเยอะพนักงานของเราหรือ
ขนลุกเลย อืมขนลุกเลย <laughs> อา
partner ของเราอะ partner ของเราเนี่ยแต่ละคนนะมีบุคลากรเนี่ยห้าสิบหกสิบคนห้าสิบหกสิบคนเนี่ยเขาอาจจะเป็นแม่เขาอาจจะเป็นลูกเขาอาจจะเป็นแบบหัวหน้าครอบครัวเขาเอาเงินเนี่ยไปเลี้ยงครอบครัวของเขาถูกไหมคะพนักงานที่เขามาทำของให้ในโรงงานอะ
อืม
เขาก็อาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้เขาก็มีเงินไปหล่อเลี้ยงครอบครัวของเรามันเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนทำให้คนมีงานทำแล้วเราขายของที่มันมีคุณภาพของที่มันดีเราไม่ได้จกตาลูกค้า
อืม
มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็ได้สร้างคุณค่าของเราขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งต่อคุณค่าก็ให้กับพนักงานให้กับ partner ของเราให้กับลูกค้าของเราเหมือนเรา fulfill มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเลยจุดคำว่าเงินถ้าเป็นอาจารย์เชียงอาจารย์ก็เชียงก็คงคิดว่าพี่ก็คงไม่ได้ทำเพื่อเงินหรอก
อืม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเขาโตเขาก็ไปอยู่ที่อื่นเขาไปทำอย่างอื่นนี่
อือ ๆๆ
ไม่เป็นไรเลยพี่มองว่าแบบนี้เดี๋ยวไปหุ้นด้วย
<laughs>
<laughs> พี่ก็มีเป้าหมายของพี่เหมือนกันที่จะทำแบบอีกระดับหนึ่งเลยไม่เป็นไรคุณไปโตมันก็เราอยากให้คุณโตเราอยากสนับสนุนความฝันให้กับคุณนะคุณก็มาช่วยเราได้
อืม แล้วเป้าหมายหลังจากนี้ครับ ตอนนี้มันถึงเป้าอย่างเงี้ย ตอนนี้ พี่มองเป้าหมายอะไรต่อจากนี้ครับ
ความยั่งยืนอาจารย์เชียงพี่มองว่าการทำความรู้ออนไลน์เนี่ยมันมันเพิ่งมีโน้ตฮาวมาไม่ถึงสิบปีนี่เองแต่มันค่อนข้างที่จะมีแก่นของมันอยู่ที่พอที่เราที่จะแกะออกมาเป็นกระบวนการได้ตอนนี้พี่แกะกระบวนการการทำธุรกิจอะไรมันมีอะไรบ้างมันมี
อืม
part ไหนบ้างเราก็เราก็จะส่งต่อคนให้มันเป็นกระบวนการ
พี่หา partner ยังไงครับเก่งๆอยากรู้เลยเคล็ดลับได้ไหม partner เก่งๆมาหาพี่ได้ไงครับ
ก็เราอยากได้คนไหนเราก็ทำตัวแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าเราแบบเราต้องเลือกคนที่เราอยากจะอยู่กับเขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเขาจริงๆเราอยากจะไปกินข้าวกับเขาทุกเดือนถ้าเราไม่ชอบขี้หน้าคนนี้เราจะไปกินไหม
อา <chuckles>
เราอย่าลืมนะว่าการหา partner เนี่ย partner พี่เนี่ยอยู่กันเป็นสิบปีมันมีอะไรลึกๆอยู่ข้างในเหมือนเราให้ใจเขาก่อนมากกว่า
ยั่งยืนยังไง
อ่าธุรกิจของพี่นะคะเอฟโวลูชั่นสกิน
ครับ
เนี่ยเราตั้งเป้ามาตั้งแต่วันแรกแล้วว่าธุรกิจจากจิตวิญญาณของการสร้างคน พี่มองเรื่องคนมาตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วว่าเราเติบโตได้เพราะเรามี partner ที่ดีเรามีโรงพยาบาลสนับสนุน support เนาะก่อนหน้าที่จะเป็นโรงพยาบาลก็เป็นโรงงานอะไรคือเราได้แต่คู่ค้าที่มันดีอะทีนี้ก็เจอแต่คนที่ดีแล้วก็ เราอยากจะจริงๆแล้วอันนี้มันก็แอบเป็นความลับเล็กๆเหมือนกันนะ คือพี่อะกำลังทำโรงเรียน
อา
ที่จะสอนคนทำธุรกิจอะค่ะให้มัน cover ให้คนอะได้ทำธุรกิจให้มันถูกทิศทางมีถูกทิศทางมากกว่ามองที่ยอดขายเป็นหลักอย่างบางคนน่ะจะดูยอดขายเป็นรายวันถ้าเราลักษณะแม่ค้านะเฮ้ยวันนี้แม่งยอดตกแล้วเต้นแบบเป็นลิงเลย
ครับ
แต่ถ้าเราเป็นนักธุรกิจอะเราจะคิดหาสาเหตุยอดขายมันตกเพราะอะไรสินค้าตัวไหนมันดีขายดีสินค้าตัวไหนมันขายไม่ดีมันจะมีตัวเลขที่มันชัดเจนทุกอย่างมันต้องเป็นตัวเลขที่มันวัดได้ค่ะ
อืม
อืมเราสถานการณ์วันเดียวมันไม่ได้ตัดสินคุณทำธุรกิจทั้งชีวิตคุณจะทำธุรกิจแค่เดือนหนึ่งหรอไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะเราเราก็จะทำโรงเรียนขึ้นมาทำ academy ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะสอนถ่ายทอดโน้ตฮาวในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยว่ามันมีอะไรบ้างโมเดลของมันเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะอาจารย์เชียง
ครับ
มีแผนกยิง ad มีสต็อกมี General Manager มีการวัด เค พี ไอ มีระบบการเรียนการสอนข้างในทำไมเราจะ เราต้องมานั่งสอนแอดมินทุกวันเองไหมแอดมิน telesales ทำไมเราไม่ทำให้คนเข้ามาเรียนแล้วแบบตอบคำถามแล้วก็ประเมินออกมาได้เลยล่ะเราก็สามารถผลิต telesales ออกมาที่เขาสามารถตอบลูกค้าได้ตรงจุดแล้วก็มีความรู้จากทางการแพทย์ทางคุณหมอสินค้าคนระบบสามอย่างคือการที่จะทำสามอย่างนี้ให้มันสำเร็จอาจารย์เชียงว่ายากไหมคะ
อืม อืม ใช้เวลา
ใช้เวลาทุกอย่างต้องผ่านการบ่มเพาะค่ะใช้เวลาเราต้องมีความมั่นคงประมาณนึงอะไรที่เราจะทำเราก็ต้องยืนการว่าเราจะทำต้องบอกทำอะไรต้องบอกมันจะมาปิดทองหลังพระเหมือนเมื่อก่อนนะไม่ได้เรารู้อยู่คนเดียวเขาไม่ได้รู้อะไรกับเรา
ต้องใช้เวลา อืม ต้องบอก อืมเขาจะไม่อินกับเรา
เขาจะไม่อินไปกับเรา energy อ่ะเราต้องมีในตัวเองสร้างเองได้ด้วยแล้วก็สร้างให้กับพนักงานได้ด้วย energy ห้ามลด